สวัสดีครับ ผมหมู่บ้านครับ วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ วันนี้จะไปหาอะไรเล่นกันดีกว่า ช่วงใหม่ครับ จะเป็น Triple Pig 90 ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่น ของเล่นกิจกรรม ของเด็กๆยุค 90 ครับ ที่ พวกผมเคยเล่นกันมา มันก็จะมีคำหามไปบ้างก็ อย่าไปหาทำตามนะครับ บางอย่าง เดี๋ยวจะเกิดอันตรายเข้าก็เดี๋ยว ตอนนี้ฝนตกอยู่เดี๋ยว ให้ฝนหายก่อนเดี๋ยวเรา ไปเจอกันครับ
1 hour later.
โอเคตอนนี้ก็ ฝนเหมือนจะหยุดแล้วนะ เหมือนจะหยุดแต่ ก็ลงเม็ดอีกแล้ว เดี๋ยวผมนัดเพื่อนผมคนไว้เดี๋ยวเราไป ลองดูวันนี้เราจะทำอะไรกันแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะ
15 minutes later.
ครับตอนนี้ผมก็ถึง บ้านเพื่อนผมแล้ว ก็เดี๋ยว ลองไปหามันดู ลองดูครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วเดี๋ยวเราดูกัน แป๊บหนึ่ง เฮ้ยมึงแนะนำเขาหน่อย นะครับ ไหนแกครับ เอ้ยแนะนำเขาหน่อย
นี่ครับผม
เล่นยุค90หลายๆคนพอเดาได้ไหมฮะว่ามันคืออะไร ไปดู
ลองเตรียมอุปกรณ์
item หลักเดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดู item หลักกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด นี่ครับของหลักนี่หลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่าผมจะเล่นอะไรกันวันนี้ ครับ ขออนุญาตเตรียมพื้นที่แป๊บนึงครับนี่พื้นที่ที่เราจะมาเล่นกัน เสียงดังนิดนึง นายแกทำอะไรวะ ตัดหญ้าปรับพื้นที่นิดหน่อย โอเคเราจะทำกันตรงนี้แหละครับวันนี้ อากาศก็อย่างที่เห็นเนี่ยมืดฟ้ามัวดิน เฮ้ยมึงจะเล่นอะไรขนาดนั้นน่ะ
เครื่องไม่แรงครับผม
โอ้ยสัตว์ควันโคตรเยอะเลย เอาเลยนะวีนะ เรามาเตรียมสถานที่เตรียมพื้นที่กันครับ นี่แหละขั้นตอนเราจะทำอะไรนี่ไหนแกะก่อกองไฟเหรอ
ใช่ครับผมนี้เราจะปักเสากันก่อน พยายามดูพื้นที่โล่งๆนะฮะ อย่าให้มีอะไร อยู่ข้างบนนะ โล่งๆเลยแบบนี้ ประมาณนี้ปักเสาเดี๋ยวเตรียมก่อไฟกันดีกว่าปักเสาเรียบร้อย เดี๋ยวหาเชื้อเพลิงก่อไฟกัน
อันนี้สูตรไหนครับนี่สูตรบ้านผมไม่ใช่อย่างนี้นะ
บ้านๆเลยครับผม
เฮ้ยสูตรบ้านกูไม่ใช่อย่างนี้นะเฮ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกองไฟข้างล่าง อันนี้ยังไม่ใส่ นี่ดีหน้ามือ
เอาไอ้เหี้ยก็ดีดหน้านะมึงเห็นไหมนะ
รถทำไม ตรง จุดไฟติดนะ เรียกขนาดนี้
กูก็ไม่รู้อ่ะ ใช้เวลาติดแต่มันใช้เวลาไง
เชื้อเพลิงกัน
ครับเราจะมาเตรียมเชื้อไฟครับไม้
ยังครับผม
จะจุดติดไหมนี่
แห้งอยู่น่าจะติดอยู่ครับ
A few minutes later.
โอเควันนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ
อุปกรณ์ชิ้นแรก
ฝาติดแล้ว ฝาโสมฝาเอ็ม ฝาคาราบาวก็ได้ครับ เลือกไซส์มินิ ต่ำๆหน่อยก็ดี ให้มันร้อนเลย ต่อไป เราใส่เทียนกัน อุ้ย เราก็ต้มเทียนให้มันเดือดร้อนๆเลยครับผม จนกว่า ไฟจะลุกอยู่บนเทียนนะฮะ
อ๋อต้องรอไฟลุกบนเทียนใช่ไหม
ลุกบนเทียนเลย ไม่ร้อนจนไฟลุกเลย
ขอเตือนอีกครั้งครับน้องๆหนูๆอย่าไปหาเล่นนะครับเล่นไฟอันตรายนะครับ ดูพวกผมเล่นครับดูพวกผมเล่นกันไม่ก็ไม่อยู่กับทุ่งนาเนี่ยแหละครับ
เมื่อกี้มันผิดพลาดนิดนึงครับเราเปลี่ยนเชื้อเพลิงกันใช้เป็นเทียนดีกว่า ดูทีแรกกัน 3 2
เราลองมาเพิ่มไซส์ดูว่าไฟมันจะแรงกว่านี้ไหมครับเมื่อกี้ก็ หน้าผมก็ ร้อน <laughs> ร้อนอยู่เหมือนกันคิ้วหายเปล่าวะเนี่ย มาลองอันที่สองนะครับเพิ่มไซส์เป็น ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง
Wow.
ไกลแล้ว สังเกตนะครับถ้าควันมันหายฮะคือแสดงว่ามันใช้ได้แล้ว แต่ตอนนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าควันมันยังไม่หายฮะไฟมันยังไม่ลุก ต้องรอให้ไฟลุกที่ ภาชนะที่เราใส่เทียนนะฮะ ถึงจะใช้ได้ ยังไม่หมด โอ้ หมดแล้ว ก็เดี๋ยวเรา มากันนะเรายังมีอุปกรณ์อีก2ชิ้นนะครับ ให้ได้ลอง ครับอุปกรณ์ชิ้นที่3ใช้เป็น ตูดกระป๋องสีครับ
Wow.
ผ่าตูดออกมา ครับใส่เทียนเหมือนเดิม รอไฟขึ้น แต่อันนี้ ไฟมันจะแรงตามขนาดนะครับตามขนาดของภาชนะที่เราใส่ ยิ่งใหญ่เทียนยิ่งเยอะยิ่งแรง
Wow.
ก็ ผมเล่นในที่โล่งครับ คือไม่มี อะไรที่จะไป ทำความเดือดร้อนเนี่ยก็สามารถเล่นได้ ใคร แนะนำก็แนะนำมาได้ครับใต้คอมเมนต์แนะนำมาได้เลยให้พวกผมเล่นอะไรในยุคนั้นนะครับก็คือแนะนำกันมาได้เดี๋ยว ผมจะ ทำให้ดู คือตอนนี้เราก็ใส่เทียนรอเหมือนเดิมครับ เฮ้ยแกติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว <laughs> มันหนักไปเอาเลยเอาเลยเอาเลย ครับติดแล้วครับ เรามาดูชิ้นปิดท้ายเรา
NANI? A few minutes later.
โอเคครับไฟตอนนี้ก็ติดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองชุดสุดท้ายดูว่า ไฟมันจะแรงขนาดไหนครับเดี๋ยวไปดูกัน หมดแล้วครับ ก็จบกันไปแล้วกับมังกรพ่นไฟของเรา เป็นไงวันนี้
เหนื่อยครับ
ดอกสุดท้ายก็ไม่ค่อยแรงปกติมันน่าจะแรงกว่านี้ใช่ไหม
ใช่แรงกว่านี้เยอะ
โอเคงั้นก็ คลิปหน้าเราจะมาเล่นอะไรกันก็ โปรดติดตามดูครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ